แม่ แม่คะ เราสองคนมาหาแม่ค่ะซื้อของมาให้แม่ด้วยค่ะ
สวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะแม่
มายทีมแม่มารอรับมายกับทีมเลยนะลูก
ขอบคุณนะคะ
แม่ฉันน่ะเขาก็ลำเอียงอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ
ก็เพราะคุณไม่ใช่เหรอที่ทำตามความคาดหวังของแม่ไม่ได้เนี่ยแต่คุณไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะทำให้แม่คุณชอบผมให้ได้
แม่ครับเดี๋ยววันนี้ผมทำอาหารให้แม่กินนะครับ
โหดีเลยลูกทีมแม่อยากกินอาหารฝีมือทีมอยู่พอดีเลยทำให้เยอะๆเลยลูกจัดเต็มๆเลยลูก
นี่คุณป้าครับผมว่าสั่งมากินไม่ดีกว่าเหรอครับ ดูหน้าตาก็ไม่น่าจะทำอาหารอร่อยนี่ถ้าเป็นบ้านผมนะเรียกเชฟมาทำให้ที่บ้านแล้วครับป้า
เจมส์แต่ถ้าสั่งเนี่ยมันรอนานนะ ลองกินอาหารฝีมือพี่ดูก่อนก็ได้เจมส์อาจจะชอบก็ได้นะ
พี่ทีม ผมว่าผมคงไม่ชอบอาหารพี่หรอกนะ ปกติเนี่ยผมกินแต่อาหารหรูๆแพงๆอ่ะโอมากาเสะอะพี่รู้จักเปล่า
ฉันชอบอาหารที่ลูกเขยฉันทำใครไม่อยากกินก็ออกไปเลย
แม่คะ ตองว่าเจมส์เขาก็ดีนะคะ เขาอุตส่าห์ซื้อของดีๆมาให้แม่ตลอดเลยอะแต่ทำไมแม่ถึงได้ลำเอียงไม่ยอมเปิดใจให้เขาสักทีก็ไม่รู้อะ
ป้าครับ เนี่ยผมซื้อของมาให้ป้าตั้งเยอะเลยนะครับแต่ละอย่างเนี่ย มีแต่ของแพงๆทั้งนั้นเลยนะครับป้า ดูอย่างนี้ของทะเลป้าเคยกินหรือเปล่าครับแล้วก็นี่ ทีเด็ดเลยป้า iPhone ป้าเคยเห็นไหมครับอันนี้รุ่นใหม่ล่าสุดเลยผมซื้อมาให้ป้า ป้าเอาไปสิครับ ป้ารับไว้เถอะนะไม่ต้องเกรงใจ พี่ทีม ผมเห็นพี่ซื้อของมาตั้งเยอะตั้งแยะ พี่ซื้ออะไรมาบ้างเนี่ยเอามาโชว์หน่อยสิ
อ่าอ๋อก็ผมซื้อไส้กรอกเจ้าดังที่แม่ชอบกินมานะครับแล้วก็เป็นยาบำรุงกระดูกอะครับแม่อ่ะเดี๋ยวผมให้แม่นะครับ
อ่ะ ทีมลูก ทีมเนี่ยรู้ใจแม่จริงๆเลยนะของที่ทีมซื้อมาถูกใจแม่ทั้งนั้นเลยลูก
ครับ
ตอง
แม่คะ แม่ก็เห็นไม่ใช่เหรอคะว่าเจมส์เขาตั้งใจเลือกซื้อของดีๆมาให้แม่ทั้งนั้นเลยนะคะ แม่ต้องให้เราสองคนแต่งงานกันนะคะ
แกลืมเรื่องนั้นไปได้เลย
ทำไมอะคะ
ก็มันไม่เหมาะสมกับแกไงฉันไม่ชอบขี้หน้ามัน
ก็ดีเลย นี่ป้าคิดว่าผมชอบหน้าป้ามาก ผมเนี่ย ก็ไม่ชอบหน้าครอบครัวป้าเหมือนกัน
ก็ดี จะได้จบจบกับลูกสาวฉันซะ <laughs> และเนี่ยก็กินข้าวอิ่มแล้วเนาะเก็บของของแกไปให้หมดเลย ฉันไม่รับ
ผมจะพูดอะไรไว้ให้อย่างหนึ่งนะ ครอบครัวผมเนี่ย รวยกว่าบ้านป้าเป็นสิบสิบเท่าแล้วผู้หญิงอย่างเงี้ย แค่ผมเลิกกับเขาไปแป๊บเดียว ผมหาได้เป็นสิบสิบคน คิดว่าตัวเองเป็นใครคิดว่าลูกตัวเองสวยมากนักเหรอฮะ ปล่อยไว้ ผู้หญิงชั้นต่ำแบบนี้ไม่เอาก็ได้วะ
แม่คะ มันจะมากเกินไปหรือเปล่าคะ ตองมีแฟนแม่ก็ลำเอียงแบบนี้ตลอดเลยอะ ตองว่าตองเลือกมาดีแล้วนะคะเจมส์เขาคือคนที่ดีที่สุดแต่แม่ก็ยังทำแบบเนี้ย เวลามีแฟนทำไมแม่ต้องคอยขัดขวางตองตลอดด้วยอะแม่ต้องการอะไรอะคะตองไม่เข้าใจ
นี่ตองแกหุบปากของแกไปเลยนะถ้าแกหาคนแบบพี่เขยแกไม่ได้แกก็ไม่ต้องแต่งงาน
งั้นเดี๋ยวพี่ไปดูแม่ก่อนนะ
ค่ะ
แม่ครับ
ที่ผ่านมา ตองเจอคนดีฐานะก็ดี แต่แม่ต้องคอยขัดขวางแบบนี้ทุกครั้ง เอาแต่บอกตลอดว่าตองไม่คู่ควรกับเขาอะ
มันไม่ใช่แบบนั้นหรอกนะตอง ไม่ใช่ตองไม่คู่ควรกับพวกเขา พวกเขาต่างหาก ที่ไม่เคยคู่ควรกับตองเลยสักคน
พี่ไมค์ พี่ไม่ต้องมาพูดแทนแม่หรอกนะ พี่รู้ไหมว่าบ้านเจมส์เขาฐานะดีแค่ไหนแล้วตองต้องเสียคนดีๆไปอีกคนแล้วพี่ไมค์
ตอง มันไม่ใช่แบบนั้นเลยนะ ที่แม่เขาต้องคอยขัดขวางอยู่ทุกครั้งเนี่ย มันเป็นเพราะว่าแม่เขามองออกต่างหากว่าผู้ชายคนนั้นเขาไม่ได้มีดีอะไรเลย ไม่ได้คู่ควรกับตองเลยสักนิดเดียว ตองจะแต่งงานกับใครสักคนเนี่ย ตองจะดูแค่ผิวเผินไม่ได้นะ ตองต้องมองให้ลึกลงไปในจิตใจของเขา ดูทุกการกระทำของเขา ว่าเขาให้เกียรติเรา เหมือนที่เราให้เกียรติเขาหรือเปล่า ไปค่ะพี่ทีมมายพร้อมแล้วค่ะ
เอ้ยเดี๋ยวไม่ เดี๋ยวพี่ไปเอาของที่ซื้อให้แม่ก่อน
โหซื้อของให้แม่อีกแล้วเหรอคะ ทุกครั้งเลยนะคะเนี่ยเวลาจะไปบ้านแม่พี่ก็ซื้อของให้แม่ตลอดเลยอะ นี่มายถามจริงๆเลยค่ะพี่กลัวน้อยหน้าเจมส์เขาเหรอพี่อย่าไปคิดแบบนั้นเลยนะแม่มายอะเขาไม่ถือสาอะไรหรอก
ไม่ใช่แบบนั้นนะไมค์ที่พี่ซื้อของให้แม่เนี่ยไม่ใช่เพราะว่าพี่ไปแข่งไอเจมนะแต่เป็นเพราะว่าเวลาแม่เขามาบ้านเราเนี่ยแม่เขาชอบกินของพวกนั้นมากเลยนะพี่ก็เลยซื้อให้แม่เท่านั้นน่ะไม่มีอะไรนอกจากนั้นเลยนะ
หืมพี่นี่น่ารักจังเลยนะคะดีจริงๆเลยอะไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไมแม่มายเนี่ยเขาถึงหลงรักพี่แล้วก็ชอบพี่ขนาดนี้ <laughs> ตั้งแต่พี่แต่งงานกับพี่ทีมมา เราสองคนก็ไม่ได้มีเงินมากมายอะไร ค่อยๆสร้างเนื้อสร้างตัวมาด้วยกัน แต่พี่ทีม เขารักครอบครัวของเราเหมือนครอบครัวของเขาเองจริงๆนะตอง แล้วพอพี่แต่งงานกับเขา เขาไม่เคยปล่อยให้พี่ต้องถือของหนักๆด้วยตัวพี่เองอีกเลยนะ ทุกครั้ง ไม่ว่าจะซื้อของยังไง เขาก็จะถือให้พี่ตลอด
สวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะแม่
มายทีมแม่มารอรับมายกับทีมเลยนะลูก
ไม่ว่าจะไปที่บ้านไหน หรืออยู่ที่ไหนก็ตาม เขาไม่เคยปล่อยให้พี่ต้องเข้าครัวคนเดียว และเขามักจะอาสาเป็นพ่อครัวให้เสมอ
ทีมลูกทำอาหารเก่งจังเลยนะแล้วทำไมไม่ให้มายมาช่วยล่ะ
แม่ครับไมค์เนี่ยเป็นคนรักสวยรักงามนะครับในนี้มีแต่กลิ่นอาหารกลิ่นควันนะแม่มันไม่ดีต่อไมค์ครับแค่นี้ผมทำได้ครับสบายมาก
เจมส์เขาไม่เคยทำอย่างนั้นให้กับตองเลยใช่ไหม ตองลองนึกดูดีๆนะ ต่อให้เจมส์เขาจะซื้อของแพงๆให้ตองยังไงหรือว่าซื้อให้แม่ยังไง แต่ตองต้องคอยถือของหนักๆด้วยตัวตองคนเดียวมาตลอดเลยนะ
แม่
แล้ว เขาก็ชอบใช้คำสั่งกับตอง พูดจา ให้ตองดูต่ำยิ่งกว่าเขากดตอง เอาแต่โอ้อวดว่าตัวเองรวยอย่างนั้นอย่างนี้ ว่าตัวเองสูงส่งเกินใคร
แล้วผู้หญิงอย่างเนี้ย แค่ผมเลิกกับเขาไปแป๊บเดียว ผมหาได้เป็นสิบสิบคน
และที่สำคัญ ครอบครัวของเราแพ้อาหารทะเล เจมส์เขาก็ซื้อมาให้ แล้วแม่ทุกวันนี้เขาก็ไม่เคยใช้โทรศัพท์ที่มีทัชสกรีนเลยด้วยซ้ำเขาใช้แต่ปุ่มกดมาตลอดเพราะสายตาเขาไม่ดีแต่เจมส์ก็ยังซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่มาให้อีก รู้ทั้งรู้แต่ก็ยังจะทำ หรือว่าไม่ใส่ใจกันแน่
ของทะเลป้าเคยกินหรือเปล่าครับแล้วก็นี่ ทีเด็ดเลยป้า iPhone ป้าเคยเห็นไหมครับ อันนี้รุ่นใหม่ล่าสุดเลย ผมซื้อมาให้ป้า ป้าเอาไปสิครับ
ตอง ในฐานะที่พี่เป็นพี่สาวของตอง พี่ก็เป็นห่วงตองมากนะ ถ้าตองต้องแต่งงานกับเจมส์ ตองอาจจะต้องทนทุกข์ทรมาน กับสิ่งที่เจอในวันนี้ ไปอีกตลอดชีวิต ตองคิดว่า มันดีกับตัวตองจริงๆแล้วเหรอ แม่เขาก็เป็นห่วงตองมากนะ
พี่ไม้ ตองว่า ตองจะขอโทษแม่เขาค่ะ
ตองอย่างนี้สิน้องสาวพี่ ไปหาแม่กัน
ใจเย็นนะครับแม่
แม่คะ ตองขอโทษนะคะ
ตองเข้าใจแล้วไหมลูก
แม่ไม่ได้ไม่อยากให้รัก แต่แม่อยากให้รักคนที่ไม่ทำร้ายหัวใจเรา